เอาละครับพี่น้อง เบิ่งพี้ อู้ พี้ มื้อวานก็เบิ่งครับผม บ่เห็นบ่ดอก มา มา เบิ่งพี้ เพิ่นอยู่ในหลืบพี้ครับ ป๊าดพี้ อู้ มา พี่น้อง อู้ย อู้ย เป็นหวี เป็นหวีว่ามันกล้วยครับพี่น้อง อู้ย ครับพี่น้อง โอ้ อุ้ย ป๊าดพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าล่ะครับ บ่าวทิวสิพามาเห็ดคือเก่าครับมื้อนี้ มามื้อนี้ก็สิพามาเลาะเบิ่งเห็ดเผิ้งข้าวดงคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ไปครับผม มื้อนี้สิได้บ่ครับ ไปกันเลยครับ ดอกแรกแหกหมานครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งไข่ครับ นี่ อีกดอกหนึ่งครับ เผิ้งข้าวดงครับ บานแล้ว สองดอกครับ นี่ได้ดอกหนึ่ง เห็ดอันนี้เพิ่นมักหลีครับผม อ๋อ พี่น้อง ดอกนี้ ขาบักใหญ่เลยครับ โอ้ย สองดอกครับ นี่ อยู่ในหลืบพี้ครับ พู้น งามหนึ่ง โอ้ย ขาเพิ่นอยู่ในใบตองตัวนี้ เบิ่งพี่น้อง ทีแรกเห็นแต่หัวครับ หยิบขึ้นมา อู้ สุดยอดเลย เผิ้งข้าวก่ำ อ๋อ พี่น้อง แต่มันงามคักขนาดจุ่มนี่ เห็นไว้แต่วานแล้วครับผม ท่านใหญ่ดีอยู่ เก็บออกครับ นี่ ป่าแตกแล้วมัน เคลียร์คอนแต่เดิกเลย นี่ครับ หาเล็มเอาตามเปิงเจ้าของเลยนะครับ เขากำ สองดอกครับ เขากำ เอาละครับพี่น้อง เบิ่งพี้ อู้ พี้ เมื่อวานก็เบิ่งครับผม บ่เห็นพอดอก มา มา เห็ดใหญ่เร็วขนาดเลย โอ้ย เป็นจุ่มเลย ทำพ่อเข้ามาไต่กันเด้อ มื้อนี้บ่าวทิวกรีดยางครับ มาฮอดประมาณตี 5 6 โมงนี่ละ
ดอกหนึ่ง
โอ้ย เกือบเหยียบ อีกสาม นี่ พี่น้อง อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง คนมาแล้วครับ โอ้ย เบิ่งพี้ เพิ่นอยู่ในหลืบพี้ครับ เก็บกอเดียวกันครับ ว่าหั่น เก็บคนละฝั่ง นี่ครับพี่น้อง โอ้ เป็นเงาเลยครับพี่
อู้ อู้ กระตาคม กระตาคม
ปาดพี่ โอ้ มา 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 พี่น้อง อู้ย ของแท้ขนาดครับ อู้ย เป็นหวี เป็นหวีว่ามันกล้วยครับพี่น้อง
อุ้ย กอหัก
กอหักถืกเจาะ
ดอกพอดีเลยเนาะ
แม่น ดอกงามๆ เมื่อวานบ่เห็นเลยเด้นี่ เห็ดอันนี้ใหญ่เร็วแฮงครับ นี่ โอ้ นี่มันเล็มคราวหนึ่งกำลังได้ส่ำนี่แหละครับ อุ้ย ครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งพี่น้อง
ดอกน้อยก็มี
เป็นหวี เป็นหวีเลยครับ โอ้ย หัวหลุดไปเลย หน่อยแฮง อ๋อ พี่น้อง โอ้ย พี่ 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 ป๊าด หัวหมู่นี่ครับผม มา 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 โอ้ย โอ้ย ขาครับพี่น้อง เทิงขาเทิงดอก งามครับ ของแท้อีหลีครับ นี่ขนาดเหลือเพิ่นเด้นี่ คนมาแล้วพี่น้อง จันก่อนเด้อบาด เอ้า เก็บเลยครับผม ขี่อยู่ ขี่อยู่ โอ้ย
เอาดอกใหญ่ๆ มันละติละนี่ เกิดมา เคลียร์มา ทางออก ทางออก ให้มันแฟน
เอาไว้ให้เห็ดออกไหม
นี่ดิ คือบ่เอา
เอาดิล่ะ โอ้ย เป็นกำเลยครับ
เฮ้ย เรามาเคลียร์แต่เช้าแต่เช้า
โอ้ ดอกงามขนาดครับพี่น้อง โอ้ ดอกนี่ข้อขาดครับผม นะครับพี่น้อง หาเก็บเอานำจังสีละครับ นำป่าหญ้าหกๆ หม่องเขาบ่เห็น นี่ดอกงามๆ พี่ น้ำมือนี่แม่นเบิดแล้วครับนี่ โอ้ย ครับ เห็ดเผิ้งข้าวดงของแท้ครับ ออกนำดงนำป่าหกๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นไว้ก็หลงได้ครับนี่ โอ้ย หญ้าบาดมือแล้ว มีอีกไหม หกหก สามดอกครับอยู่นี่ เห็ดละโงกครับพี่น้อง โอ้ งัดฝงลงเลย เห็ดผึ้งไข่ก็ออกนำกันครับพี่น้อง นี่ ห่างกันอยู่บ่ไกล เป็นงามเลยครับพี่น้อง ปาด นี่ โอ้ พี่น้อง ปาด โอ้ย โอ้ นี่แบบใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง ขากลมอุกปุกเลย โอ้ย โอ้ย ย่านดอกเพิ่นหักครับพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย งามๆ เลยครับผม ป๊าด ขามันซ้อนแฮงครับ โอ้ย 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 เบิ่งครับนี่ โอ้ย บ่ทันบานอยู่ ข้างในอีก ป๊าด พี่น้อง จุ่มนี่ โอ้ย จุ่มเดียวแกงอิ่มเลยนี่ อื้อหือ โอ้ย สามดอกครับผม คนมาแล้วครับพี่น้อง ตั้งเทอลืออยู่ครับ สองดอกครับผม ขาแก่นดีขนาดครับนี่ ละโงกครับผม เหลืองๆ สมๆ ครับนี่ อ่องตองเลย ออกเป็นแปนครับ คือเห็ดละโงกพะลานนี่เนาะ โอ้ย งามขนาด สองครับ โอ้ย เหลืองครับตัวนี้ เหลืองๆ เลย นี่ สอง ดอกนี้ครับเลย ใหญ่เร็วครับพี่น้อง เห็ดอันนี้ ใหญ่มื้อต่อมื้อเลย ขาใหญ่ อีกดอกหนึ่งอยู่เถอะ นี่ โอ้ มีแต่ดอกอ้วนๆ ครับผม อีกสองครับ นี่ อีกดอกหนึ่งครับ ผึ้งไข่ครับ
ขายาวดีขนาด
เอาละครับพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้วครับมื้อนี้ มาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับ ป๊าดครับพี่น้อง ก็ถือว่าได้อยู่ครับมื้อนี้ ขนาดมา มีคนมาก่อนครับผม บ่าวทิวคาแต่กรีดยางเนาะ แล้วก็ตี 5 พี้ละครับ มาฮอดป่าตี 5 เกือบ 6 โมงเนาะ เอาแบตมาซื่อๆ ดอก บ่ได้ไต่จ่อย เห็นแต่ฮอยเขี่ยครับพี่น้อง ก็เล็มเอานำฝั่งนำข้างนั่นละครับ ก็ได้อยู่เนาะ เหลือเพิ่นครับ ขนาดเหลือยังได้อยู่ ถือว่าหมานคือเก่าล่ะครับ ครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับ ถ้าชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวสิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ